คือหลวงปู่ให้ถวายจีวรแต่ในความฝันหลวงปู่บอกว่า จีวรนี้ให้ซื้อราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจสันเลี้ยงเพจขุมทรัพย์พญานาคครับ
เมื่อเช้าไม่มี ครับ
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายพี่ทัดลุงทัด คนเฝ้ากระท่อมราชสังขารหลวงปู่สวงนะครับฝันดีโค้งสุดท้ายเมื่อคืนวันพระนะครับ
ในเวียมเคยรูปนางโอ่งนะ ถ่ายถ่ายช็อตเด็ด
ฝันดีนะครับทุกคนว่าได้เลขตัวไหนเราตามไปดูพร้อมๆกันวันนี้ใช้
มันเคยรูมเจตเดอร์
สามกล้องถ่ายพร้อมๆกันนะครับ
เวียมเคยรูม
บางทีถ้าภาพไม่ตรงก็อย่าว่ากันทุกคน
แต่เวียมเคยรูมจ้ะ
เดี๋ยวแอดจะพยายามถ่ายให้ตรงครับทีมงานมาเยอะเนี่ยนะครับ
ก็ใครที่โอโชคเลยเนาะก็ยืงในรัวโชค
เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราไป ฟังความฝันลุงทัดปล่อยโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ
ครับ
พร้อมๆกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆช่องครับ
สวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับผม
วันนี้มีโอกาสเดินทางมาตามโค้งสุดท้ายนะครับ ตามความฝันของพี่ทัศน์โค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดมกราคม
หายใจลึกๆ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม
เห็นกล้องเยอะก็พูดไม่ค่อยออก
ครับ
ตื่นเต้น
โค้งตื่น
ตื้นตัน
ใช่ไหมครับ
เต้น
ตื้นตัน
ตื่นเต้น
ภูมิใจดีใจที่ได้มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขาร
ครับผม
ก็ได้เผยแพร่ให้ ญาติธรรมได้ดูได้ชม
ครับ
ครับก็หลายช่องอยู่ จนนับไม่ถ้วนเลย
ครับ
สิบเอ็ดช่องหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ออก
สิบเอ็ดช่อง ฝันต่องวดนะครับ ตอนนี้ฝันโค้งสุดท้ายเป็นไงบ้างพี่ทัศน์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งฝันยังไงนะครับ
ครับ ก็อันนี้ก็ ฝัน ก็อยู่กับหลวงปู่ก็เกี่ยวกับหลวงปู่นี่แหละ ฝันว่า เนาะความฝัน
ครับผม
เมื่อคืนวันพระ
อืม
ช่วงที่ผมจะฝันก็คือจุดเทียนรอบนี้
อืม
รอบนี้ประมาณแปดทิศ แล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณสิบเก้าแล้วข้างหน้าก็ยี่สิบเก้า
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็ ตรงศาลปู่ก็แปดทิศ จุดทุกวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำกับแรมสิบห้าค่ำผมจะจุดรอบนี้แต่ถ้าไม่ลมแรง
อืม ครับ
ครับก็ได้ ส่งให้พี่ขุมทรัพย์ได้ดู
อืม
ครับแล้วก็นอน แต่ก็หนาวๆก็ไม่ค่อยฝันเท่าไหร่แล้วเนาะเพราะมันเด็กมันรั่ว
อืม
นอนไม่หลับหนาวเกิน
ครับผม
ครับ ก็ฝันว่า ปู่อันนี้เห็นหลวงปู่เลยนะ
อ๋อ
ฝันหลวงปู่ว่าให้ไปซื้อ ชุดผ้าไตรจีวร
ครับ
มาถวายท่านหนึ่งชุด
อืม
ครับหนึ่งชุดก็ประมาณ แล้วแต่เราจะเอามันจะมีชุดละแปดร้อยชุดละเก้าร้อย
ครับผม
ชุดละห้าร้อยไม่เกิน ไม่เกินพันสอง
อืม
ผมก็เลยเอาชุดละเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทมา
ครับ
ถวายหลวงปู่ พอดี ความฝันนั้นก็เป็นจริงว่ามีคนมาถวายด้วยก็มาจากโคราชจริงๆพี่แตงน้อยเมื่อเช้า
อืม
ก็ได้มาเจอกันแล้วก็ผมก็พอดีขับรถกลับไปบ้าน ไปเอาจีวรมา แล้วมาวางพี่เห็นปุ๊บก็วิ่งไปไหว้พี่ทัด โอ้พี่มาเมื่อไหร่มาเมื่อกี้ ก็ได้พาแกถวายด้วย
อืม
ครับอันนั้นคือหลวงปู่ให้ถวายจีวรแต่ในความฝันหลวงปู่บอกว่า จีวรนี้ให้ซื้อราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
อืม
อืมสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ ครับสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท แต่ก็ในจีวรจะมีตัวเลขอีกหนึ่งชุด ที่เขาแปะมาในอันนั้นเลย แต่ก็ต้องรอดูก่อน ครับแล้วก็มาถวายในความฝันก็มีคนมาเยอะ ผมว่าถนนนี้น่าจะสำเร็จ ที่เปิดเปิดโชคลาภให้หลวงปู่ให้สร้างถนน
ครับ
อ๋อ
ครับก็ได้ฝันว่ามีคนมาเยอะแยะแล้วหลวงปู่ให้ซื้อชุดผ้าไตรมาถวายท่าน
ครับ
ครับก็ฝันประมาณนี้ พอดีหนาวเกินไปก็เลยลงมาก่อไฟให้หลวงปู่ เพี้ยเลยทีนี้
อืม
ตื่นนะครับ
<laughs> ครับอันนี้ก็ดูนิดนึงเนาะ
อ่ะขอดู จีวรมาจริงๆฟันได้
อันนี้จะเป็นชุดผ้าไตรที่ไปซื้อ เมื่อเช้า
ครับ
ก็เหยียบสองครั้งถึงโบเชตเลย
เป็น
อืม
อืม
สองครั้งที่ เห็นแตะเมินเดินคุ้มเนี่ย
<laughs> อันนี้ราคาที่หลวงปู่บอกว่าจีวรนี้ราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
อืม
ในความฝันเราให้เป็นแนวทางแล้วก็ตัวเลขที่มากับจีวรจะเป็นแบบนี้ ศูนย์หนึ่ง
เลขหลวงปู่เลยตัวส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
อืม
ศูนย์หนึ่งแต่ผมไปเขียนหนึ่งศูนย์ก็อันนั้นกลับเอาเนาะ
ครับ
สองเจ็ดแปด
ครับอันนี้ความฝันแล้วก็ได้ถวายหลวงปู่กับพี่แตงน้อยคือพอดี พี่มาก็เลยให้เขาเป็น เจ้าภาพร่วมบุญด้วย ครับก็เลยถวายอันนี้ก็ผมจะขึ้นถวายข้างบนอีกทีหนึ่ง
ครับ
อืม
ครับ
มีเขียนไว้ในกระดาษไหมพี่ทัศน์
อ่ะ เอาในกระดาษไม่ค่อยชัด
มีเขียนอันนี้คือให้ดูในในนี้ก่อน
อ๋อ
ที่ผมเขียนไว้มาปุ๊บผมเขียนไว้เลยแต่เช้า
อ๋อ
อืม
พอดีพี่แตงน้อยมาก็ จับปิงปองทะเบียนรถเหมือนกันหมด
อืม
แต่ทะเบียนรถแกหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด
ครับ
ครับแต่ตัวนี้เจ็ดแปดแกไปจับ เขย่าเซียมซีก็ได้ หนึ่งเอ หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ก็คือเจ็ดแปดเหมือนกัน ครับก็เลยแกก็จัดไปกับพี่
อ๋อ
พี่ทางนี้ไปหลายชุดอยู่ <laughs> อันนี้ถ้า เนาะให้เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดก็อยู่ที่หลวงปู่ให้โชคลาภของเรา
อ่ะเขียนไว้แล้ว
อันนี้โค้งสุดท้าย
โอ้
ช่องมณีก่อนคนดูน้อย
ครับผม
อันนี้ช่องแอร์ทีม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ในช่องหัวหน้าใหญ่ ขุมทรัพย์พญานาค
สาธุสา
ในช่องบ่าวศักดิ์แล้วก็ ช่องหนึ่ง
ช่องเดียวกัน
ครับ
พี่นรินทร์
แล้วก็
นรินทร์พารวยครับ
ครับพี่นรินทร์พารวยแล้วก็
ช่องแม่น
ครับ เมนิด ดวงเฮงเฮง <laughs> ครับอันนี้ก็เนาะให้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายสองเจ็ดแปดกับศูนย์หนึ่ง
เฮงเฮงมาก
อืม
แต่ผมเขียนหนึ่งศูนย์เด้อ
โค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ครับผม
ครับโค้งสุดท้าย แต่ถ้าต่องวดต่องวดก็จะเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้ต่องวดให้ดูต่องวดเดี๋ยวหาว่าเลขคุณทัศน์ไม่ได้ชงไม่ได้โชว์อีก
เรีย นะครับ
ต่องวดฝันว่าขับรถตัวเอง แล้วก็ปูโยนเหรียญให้ปูธุดงค์
อืม
ก็เห็นพระธุดงค์มาจริงๆสองสององค์สองรูป
อืม
ครับ
ใช่
ครับ
อันนี้ต่องวด
มองทำไมเป็นนั้นมองทำไมเป็น
เห็นเป็นเลขอะไร
สองเจ็ดแปดกับหนึ่งศูนย์
เห็นไหม ตัวเลขแปด
อืม
อ๋อเลขหกตัวพี่ทัด เป็นเลขหก
ตัวนี้จะ ปริศนาหลายอย่าง
ใช่
ตัวเดียวจะได้สามสามตัว
ค่ะอ๋อเป็นเลขหกด้วยอย่าลืมดูตรงนั้นเนาะไอ้ตัว
อืม
ครับ
เล็กๆอ่ะ
คือตัวนี้แหละ
อืม แปดเก้าหก
อืม
ครับ
ทำไมคุณทัดเขียนอย่างนั้น อันนี้ท่านบอกแบบนี้ผมต้องเขียนแบบนี้
อ๋อ
แต่ออกไม่ออกไม่รู้
เป็นเก้าเป็นหกเป็นแปดเนาะพี่ทัด
ครับ
เก้าขึ้นมาเป็นแปด
แต่ราคาจีวรจริงๆนะสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแต่ผมไปซื้อจริงๆนะเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
อืม
ครับชุดหนึ่ง
วันเมื่อคืนวันพระด้วยนะครับ
พอแล้ว ครับเมื่อคืนวันพระ
หลายหลายหลายคนก็อยากจะดูเลขเชือกอีกครั้งหนึ่งพี่ทัดลองดูเพื่อเป็นครั้งแรกของกระท่อมละสังขารด้วยเลขเชือกหลวงปู่สวง
เลขเชือก
อันนี้ก็ให้ดูเลขเสือก
เลขเชือกเป็นเชือกหลวงปู่สวงโยนยังไงก็ได้เหมือนเดิมกันสามสี่รอบนะครับ สามรอบเหมือนกันเลยอ่ะ
อันนี้เลขเสือก
เลขเชือกเนาะ
เลขเสือกครับ
เชือกหลวงปู่นะครับอ่ะ
อันนี้โยนหลายครั้งก็มาแบบนี้
อืม
เห็นยังชม อันนี้เลขเชือก
ครับผม
ไม่ได้เลขฝันหรือเลขเชือกอยู่ที่เราชอบนะเอดมิน เอฟ ซี
ครับผม
เป็นเลขเชือกนะคะ
เลขเชือกหลวงปู่
เป็นเลขเชือกของหลวง
ถ้าบางทีเขาพูดไม่ชัดเลขเสือก
ดูดู
ครับ อันนี้ก็เลขเสือกแต่ถ้า
เชือกของ
พวกเราชัดหน่อยก็เลขเชือก
แต่ดวงวาสนาของใครชอบก็จัดไป
ซากเมนเลขกระเซ
ชอบตัวไหน
กระแส
บางคนเขาว่าเอาเชือกมาจากไหน อันนี้ก็ได้ถามอยู่เชือกนี้ เชือกหลวงปู่ ให้เก็บไว้ปีสามหก
ครับผม
ครับแล้วเชือก ชุดหนึ่งให้ไว้ปีสามแปด
อืม
แต่บางคนเขาบอกว่า พี่ทัดหลวงปู่ละสังขารปีสี่สามทำไมต้องมีเชือกปีสามแปดเอาสามแปดก็ก่อนก่อนสี่สามใช่ไหม ครับหลวงปู่ให้ตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขาร ปีสามแปดก็คือยางต้นใหญ่แล้วก็เลยหยุดทำนา ก็เลยเก็บตัวนั้นไว้ที่หลวงปู่ให้เก็บไว้ปีสามหกท่านจับให้ไว้ว่าไว้ยูตุกอันนี้ เด็กเกษก็เพิ่งเปิด
ครั้งแรก
ครั้งแรกปีหกแปดก็เท่ากับสามสิบสองปีก็เขียน
อืม
ตัวนี้สามสิบสอง
ที่ไปที่มาเลย
ครับสามสิบสองปีศูนย์ก็คืออยู่ในหม้อ
โอเป
อืม
อยู่ในหม้อสามสิบสองปีแต่ผมก็
ครับ
นอคุมทรัพย์วันนั้นว่าพี่เชื่ออะไรเชื่ออะไรผมเฮ้ยไม่ได้สนใจอะไรก็นึกได้ว่าเออเชือกหลวงปู่เราก็ต้องเอาออกมา ครับ อันนี้ถ้าชอบเลขเชือกก็ชุดนี้ โยนที่นู่นก็หกแปดเหมือนกัน
อืม
ครับ
ไม่ไปไหนเลยหกแปดนะ
ครับ
อยู่เลยตลอด
หกแปดพศมันจะออกแปดเก้า ครับ
แต่ใครชอบเนาะ
อันนี้ปิด
เป็นแปดหกเป็นแปดเก้าอย่างนี้เหรอพี่ทัด
ครับ
อ่ะ ก่อนจบก็
เดี๋ยวดูก่อนแปดหกกลับแปดเก้าเหมือนกันมันหนึ่งแปดหกแล้วก็แปดหก โยนที่ที่กระท่อมก็แปดหก บางคนเขาเห็น
เอา
สองศูนย์
แล้วก็มีชุดหนึ่งที่เราไปนู่นก็พี่ทัศน์ ฝันถึงเบาสักว่าไงนะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อ๋ออันนี้ผมลืมเนาะ
ครับอ่ะเล่าให้ฟัง
ลืมวันนั้น วันนั้นได้ไปที่กระท่อมช่วง ต่องวดเนาะไปที่กระท่อมก็คือจะไปหลายครั้งแต่ไม่ได้ไปหลวงปู่ยังไม่ให้ไป คือยังไม่ถึงเวลาเปิด
ครับ
พอดีไปวันนั้นก็ครุขระถนนหนทางก็สุดยอด ถ้าหลวงปู่ไม่ให้ไป บ่าวศักดิ์จะไม่เข้าไป รถราคาเป็นแสนเป็นล้านทำไมต้องขับไปอย่างนั้นก็คือลำบากขนาดไหนที่เราจะไปหาคลิป
อืม ใช่ครับ
ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชม
อืม
หาตัวเลขแต่บางคนก็เนาะ คือถูกใจเขาบ้างไม่ถูกใจเขาบ้างสิบคนก็สิบอย่างอันนี้ก็ แล้วแต่
ครับ
ครับก็เลยฝันว่า แท้จริงไม่จริงอันนี้ก็อยู่ที่ความฝันฝันเห็นบ่าวศักดิ์ ทั้งแม่บ้านทั้งบ่าวศักดิ์
ครับ
ยืนหันหน้ามาทางทิศเหนือ
อืม
แล้วหลวงปู่บอกว่า พูดภาษาเขมรอ้อย อ้อยบ่าวศักดิ์เตาตันรองจรัง นางประไดประปวนให้บ่าวศักดิ์สองผัวเมียไป ปักหลักเขตแดน อยู่หลักที่สอง
อืม ครับ
แต่ไม่ได้ไปดูผมไปเมื่อวานผมก็ลืมลืมสนิท เพราะอายุเยอะแล้ว
ครับ
ลืมลืมไปดูตัวเลข
<laughs> ครับลืมดูตัวเลขเนาะคิดถือว่าบ่าวศักดิ์ถ้าผมฝันแบบนี้ท่านอาจจะมีงานการงานที่ดี
ครับผม
แต่ทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านไปสองคนกับผัวเมีย
ครับผม
ครับ จะเรื่องงามยามดีอยู่ครับบางทีอาจจะเป็นแม่บ้านเลิกเขาดีกว่าบางทีเราไม่ดี แม่บ้านจะพยุงเราขึ้นบางทีแม่บ้านไม่ดีเราจะพยุงเขาขึ้น นั่นแหละคือไปทั้งสองคนงานการอะไรก็แล้วแต่ อันนี้อันนี้อยู่ที่ความเชื่อเนาะ
ครับ
ผมก็ไม่ใช่อาจารย์ผมเป็นโรงเอ่อพันโรง <laughs> แล้วก็รปภ ครับ
อายุเบาสักเกี่ยวไหมถ้าฟันถึงแบบนี้
ก็ก็น่าจะพี่
อืม
อายุเบาสักเท่าไหร่นะปกติ
ก็น่าจะ สามสิบแปด
สามแปดสามเก้า
อันนี้ผมกะเอาเด้อ
เอา เอาไม่ได้เขียนฟังเอานะทุกคนนะ
สามแปด
สามแปดบ่
อ่าสาม
สามแปดสามแปด
ครับ
แปดย่างสามเก้า
สามแปดสามเก้าเนาะ
ย่างสามเก้า
ครับอันนี้ผมเดาเอาเด้อผมไม่ได้ถามบ่าวศักดิ์อันนี้ต่อหน้าหลวงปู่คือเราจะพูดมั่วๆไปอย่างนั้นแหละ
สามแปดสามเก้า
ครับ
เออ
สามแปดสามเก้า
สามแปดย่างสามเก้า
ครับ
เออ
ไง
ครับ
สามแปดย่างสามเก้า
อ่า
ก็มั่วๆไปตามความฝัน
ทำไมทายแม่น
นั่นจริงเนาะ
ก็ยังไม่ถึงด้วยใช่ไหมยังไม่ถึงสามเก้าใช่ไหมถึงยัง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เลยกันยาวะ
ก็ก็ยังอยู่เดือนรอเดือน
ก็ยังไงก็ยังอยู่ที่สามแปดอยู่ไง
ครับ
สามแปดย่างสามเก้า
ย่างเลยเนาะ
กันยาก็กันยาก็เดือนเก้า สามแปดเก้า
ครับอันนี้ไม่ได้
ครับ
ถ้าจะฟันแม่นถ้าฟันแบบนี้ครับเคยฟันเห็นทิศพันธ์ก็จะอายุก็เคยออกนะ
ครับถ้าฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคมันจะออกเจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่ง
อืม
กับหนึ่งสี่ส่วนมากจะออกประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับแต่ถ้าฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคที่ไรในขุมทรัพย์จะได้ดีทั้งหมดเลย
อืม
ได้รับรางวัล
อันนี้ก็อยู่ที่ความฝันเนาะอยู่ที่หลวงปู่จะโปรดปราน
ครับผม
ผมก็ ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องนั้นมาคุยเล่นกับหลวงปู่ต่อหน้าหลวงปู่ไม่ได้
ครับ
ครับเราไม่ต้องไปคุยอย่างนั้น
ดูเด้อ
แสดงไม่ได้
หลวงปู่จะช่วยแล้วนะครับตอนนี้
แสดงไม่ได้ครับ
หลวงปู่จะช่วยแล้วเด้อ
ครับ
หมดนี้
ไม่รู้จะต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่ะ
ใช่ครับ
หรืออาจจะรางวัลใหญ่ละมั้งเนี่ย
ถ้าถ้าไม่รางวัลใหญ่ก็คือการงานเขาจะไปเรื่อยๆก้าวทีละก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นไปเรื่อยๆอันนี้ตามความฝันเนาะ
ครับ
ครับ
เหมือนขุมทรัพย์พญานาคแบกกล้องมาขนาดนี้ลงมาเจ็ดแปดคนแต่ถือกล้องคนเดียวเขาก็ได้ดีอยู่นะครับเขาก็ได้เป็นเจ้านายพวกเรา
ครับ อืม
อือฮึ
<laughs> ก็อันนี้ก็ขอโชว์ตัวเลขอีกทีหนึ่ง
อ่ะโชว์คนจบนะทุกคน
ครับ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
นะครับ
อืม
ฝันว่าปู่ให้ซื้อ
จัดเลยทุกคนโค้งสุดท้ายพี่ทัด
เอสเอ
ชุดผ้าไตรจีวรมาถวายหลวงปู่ด้วยราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ครับ
แต่ตัวเลขแปดกับเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเลย
อืม
มันอยู่ในตัวเดียวแต่ถ้าซื้ออย่างนั้นมันเยอะเราก็เอาแบบนี้เลยครับ
อืม
หนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งเนี่ยอันนี้เห็นกับผ้าไตรที่มาจริงๆอยู่ในผ้าไตรอันนี้โค้งสุดท้าย
ครับผม
ครับถ้าชอบโค้งสุดท้ายก็จัดตัวนี้แต่ถ้าชอบต่องวดก็คือสี่ห้าเจ็ดสี่ทะเบียนรถแล้วก็เหรียญสามหกกับศูนย์สามก็ประมาณนั้น
ถ้าใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับทุกคน
โชว์อีกทีหนึ่งแบบนี้เลย
โชว์นิดนึงอาจจะเยอะนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครจะชอบ
ไม่เยอะหรอกพี่ตัวเดิมๆนั่นแหละ
ตัวเดิมๆเนาะ
ครับ
สลับไปสลับมา
ไม่เยอะ ครับซ้ายขวาหน้าหลัง
ซ้ายขวาหน้าหลังตรงกลางด้วยนะครับทุกคน
<laughs>
ฝันตรงวดกับโค้งสุดท้ายนะครับ
ฝันว่าคุณทัดวงกลมให้ตัวไหนถ้าผมวงกลมวงกลมเจ็ดสีครับ
มีปากกาไหมวงกลมเลยก็ได้ไหนไหนไหนกันไหนไหนแล้ว
ไม่มีพี่วงกลมแบบนี้
เอาไม่มี เอา
ก็ฟังคลิปเอา
เอาฟังเอาเนาะ
เดี๋ยวเขาดูรูปดูคลิปไม่จบอีก
อ่า
อืม
ครับเดี๋ยวก็รูดปื๊ดรูดปื๊ด
ชอบรูดเนาะ
ครับอันนี้ถ้าดูคลิปชอบไม่ชอบก็เราก็ดูเนาะไม่ไม่ต้องไปว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้หรอกมันจะบาป
ดูให้จบ ครับอ่ะสุดท้ายนี้ก็พี่ทัดมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับจะจบ
ครับอันนี้ก็อันดับแรกคือขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยปัจจุปัจจัยมาแล้วก็ขอบคุณแอดมินทุกๆช่องที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง
ครับสาธุครับ
ท่านทำงานสิ่งนี้ก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาขอให้ก้าวหน้าตลอดไปก้าวหลังไม่เอาเอาก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแล้วก็คนติดตามเยอะๆได้ปัจจุปัจจัยสิ่งที่ผมฝันนี้บางทีอาจจะเป็นจริงบ้างไม่เป็นจริงบ้างแต่ขอหลวงปู่ให้พรท่านในความฝันนั้นขอให้เป็นจริงประสบผลสำเร็จทุกๆอย่างแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ที่ได้ช่วยสร้างถนนมาแล้วกราบกราบเท้าที่เคารพจริงๆที่ได้ช่วยถนนหนทางมาปัจจุปัจจัยแต่นี้ยังไม่ได้ทำรอดูวันที่สิบเจ็ดเพื่อจะได้เพิ่มจะได้เสร็จอันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆคณะทุกๆทีมงานเลขเข้าเลขหลุดก็ให้เป็นแนวทางหรือคิดเป็นแนวทางถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็จะกุยจะกุยออกไป
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ